สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งกับเกม Tower of Fantasy และในวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบ Matrix หรือระบบ Chipset ที่จะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆนั้นแกร่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยละกัน Matrix คืออะไร Matrix หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าชิปเป็นอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้ตัวอาวุธนั้นมีความสามารถพิเศษและ stat ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งแต่ละอาวุธนั้นสามารถใส่ชิปได้เพียง 4 ชิ้นต่ออาวุธ และทั้ง 4 ชิ้นนั้นจะแบ่งเป็น 4 หมวดหมู่ที่มี stat ที่ fix ไว้อยู่ได้แก่ ความคิดที่จะมีค่า stat เป็นเลือดและ Critical ความทรงจำ โจมตีและเลือด ศรัทธา โจมตีและเลือด อารมณ์ โจมตีและค่าต้านทาน ซึ่งค่า stat พวกนี้นั้นจะสามารถเพิ่มได้จากการอัพเลเวลของชิปที่ตอนนี้นั้นจะตันตามเลเวลของตัวละครทุกๆ 5 เลเวลหรือเพิ่มกลุ่มดาวของตัวชิปม่วงและทองเท่านั้น และแต่ละชิปนั้นก็ยังมีค่าเริ่มต้นที่ไม่เท่ากันอีกด้วย ขึ้นอยู่กับระดับของชิปที่จะไล่ตามไปจากเขียว ฟ้า ม่วง และทอง แต่นั่นก็ไม่ใช่ความสามารถทั้งหมดของตัวชิปพวกนี้ นอกเหนือจาก stat ที่คุ้มค่าแล้วก็ยังมีทางด้านของเซตโบนัสให้อีกด้วย ซึ่งแต่ละเซตนั้นจะให้ค่าโบนัสที่ไม่เหมือนกันอยู่ที่ประเภทของเซต และสำหรับชิปเขียว ฟ้าและม่วงนั้นจะต้องใช้อย่างน้อย 3 ชิ้น เพื่อที่จะทำให้ตัวเซตโบนัสทำงาน แต่สำหรับชิปทองจะมีเซตโบนัสอยู่ 2 แบบ แบบ 2 ชิ้น และแบบ 4 ชิ้น มันก็เลยทำให้เซตทองนั้นมีความโดดเด่นมากกว่า นอกเหนือจากการที่มีค่า stat ที่สูงอยู่แล้ว ก็ยังสามารถอัพดาวได้มากกว่าระดับม่วง และยังมีเซตโบนัสที่สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบ หรือเอาง่ายๆ ก็คือการผสมเซตทอง 2 เซตนั่นแหละ แล้วพี่ๆชิปพวกนี้มันหาได้จากไหนบ้างล่ะ หลักๆเลยถ้าเป็นชิปทองก็จะมีอยู่ 4 รูปแบบด้วยกัน ถ้าไม่นับกิจกรรมที่อาจจะมีในอนาคตนะ แบบที่ 1 หรือก็คือการสุ่ม ซึ่งเป็นแบบที่ผมไม่แนะนำให้ใช้คริสตัลเลย เพราะชิปหลายๆอันนั้นเพื่อนๆสามารถฟาร์มได้นะครับ นอกจากว่าเพื่อนๆจะมีตั๋วฟรีอยู่และแบบเพื่อนๆยังไม่มีชิปทองให้ใช้เลย หรือเพื่อนๆอยากได้ชิปที่เป็น limited จริงๆ และมันคุ้มค่าจริงๆ แบบนั้นก็โอเคนะครับ แบบที่ 2 ก็จะเป็นการลงปฏิบัติการร่วม ซึ่งเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้ชิปตั้งแต่เลเวล 43 ขึ้นไป พร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก มันก็เลยเป็นอีกที่หนึ่งที่คุ้มที่จะฟาร์มนะครับ แบบที่ 3 World Boss ที่จะต้องใช้ชิป Type 3 เลยก็คือตัวชิปทองนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ผมเล่นมาผมก็ยังไม่เคยได้ยินว่ามีคนได้ของ SSR จากการเปิดแบบไม่ใช้ชิปเลย เพราะงั้นผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องใช้ชิปนั่นแหละ และแบบสุดท้ายก็คือการลงรอยแยกมิติ ที่เพื่อนๆสามารถลงได้เพียงแค่ 3 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น แต่มันก็คุ้มจริงๆนะ เพราะมันก็มีโอกาส drop ชิปและตั๋วสุ่มชิปอีกด้วย ซึ่งทั้ง 4 แบบนี้ก็น่าจะทั้งหมดแล้วสำหรับการฟาร์มชิปทอง ถ้าหากว่าผมลืมอะไรไปเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับชิปม่วงก็จะแตกต่างออกไปเล็กน้อย นอกจาก 4 แบบที่ผมพูดไปแล้ว ก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมาย ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็จะเป็นทางด้านของพวกกิจกรรมนะครับ ที่เขาจะเอามาเป็นช่วงๆ หรือแม้กระทั่งซื้อในร้านค้าเองก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆจะต้องสังเกตดีๆนะ เพราะบางทีเขาก็เอามาแจกจริงๆนะครับ และสุดท้ายแล้วเราควรเลือกชิปเซตยังไงให้เหมาะกับอาวุธที่เราใช้ มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าอยากจะเล่นเป็นสไตล์ไหน และจุดประสงค์ของการใช้อาวุธนั้นคืออะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คงไม่พ้นชิปเซตของอาวุธนั้นๆแหละ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเหมาะที่สุดนะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็จะเป็นทางด้านของ King หรือเคียวของเขา ที่ถ้าดูเผินๆก็อาจจะเหมาะกับชิปของเขา แต่มันก็ไม่ใช่คอมโบที่ดีที่สุด เพราะเซต4นั้นมันก็คือการ heal ซึ่งเราก็ไม่ได้เน้น heal จาก King อยู่แล้ว เพราะงั้นเอาเซต2ของ King ไปผสมกับเซต2ของชิโร่ที่เน้นทำลายเกราะจะคุ้มกว่ามาก เพราะคนส่วนใหญ่ที่เล่น King ก็คงเอาไปทำลายเกราะเป็นหลักอยู่แล้ว และนี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ แต่แรกๆเพื่อนๆยังไม่ต้องไปเน้นชิปทองให้มากนะครับ เพราะมันอาจจะใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยกว่าเพื่อนๆจะสะสมครบเซตจริงๆ แรกๆก็เน้นไปทางด้านของชิปม่วงให้ครบเซตก่อน และบวกกลุ่มดาวให้ได้แน่นๆ แค่นี้ก็สามารถใช้ได้ยาวๆจนฟาร์มเซตทองได้แล้ว และชิปเซตม่วงส่วนใหญ่ที่ผมอยากจะแนะนำก็จะเป็นพวกที่มีเอฟเฟกต์เซตที่สามารถใช้ได้กับหลายอาวุธ เช่นการเร่ง charge speed การมอบชาร์จให้อาวุธอื่นๆ เมื่อทำการ discharge หรือเพิ่มพลังโจมตีเมื่อศัตรูไม่ได้อยู่ในระยะ 6 เมตร อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ในหลายๆ คอมโบอาวุธเลย มันก็เลยคุ้มมากๆนะครับที่จะอัพมาใช้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่งเริ่มเล่นเลย และไม่มีเซตม่วงเลยแม้แต่เซตเดียวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ของฟ้าตามธาตุไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ได้เองนะ และนั่นก็คือทั้งหมดของ Matrix หรือตัว Chip Set นั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ และหวังว่าผมจะไม่ตกหล่นอะไรไปนะ ถ้าเกิดผมลืมอะไรไปอะไรยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้จริงๆ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กันให้ด้วย หรือถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้แล้วผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ